อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เมี่ยงปลาเผา แต่เราจะไม่ใช้ขนมจีนไม่เอาครับท้องอืดครับ เราจะไม่ใช้ผักกาดอย่างนี้ก็มันก็บมันก็ไม่ดีไปนะครับ เราใช้เป็นแป้งนะครับ แป้งที่กินกับแหนมเนืองนะครับ เมี่ยงปลานะครับ เราก็ทำขายนะครับ อยู่ซอยสี่สิบนะครับอ่าอย่างแรกเลยครับ จิ้มนะครับ แช่น้ำไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับ อ่ะสะบัดสะบัดขึ้นมาครับ พับเลยนะครับ พอพับเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ ของเรานะครับ มีปลาครับ ตักปลาใส่เลยครับ ตักปลาใส่เลย อ่า ตักปลา น้ำจิ้มมานะครับ มีน้ำจิ้มถั่วตัดนะครับ อร่อยมากนะครับ ของ อ่าป้าช่วยป้าช่วยทำนะครับ นี่ จิ้มซีฟู้ดนะครับ อ่านะครับ ง่ายๆครับ อยากกินผักใส่ก็เด็ดใส่เลยนะครับ เด็ดใส่เลย แต่ต้องใส่เสร็จปุ๊บก็กินเลยนะครับ อย่าถือไว้นานเพราะเดี๋ยวมันมันจะเหี่ยวนะครับ กินปุ๊บ อืม อร่อยมากครับ อืม ผักหนึ่งนะอร่อยมาก ผักเราก็เลยกินได้นะครับ จิ้มนะกิน ใครสนใจนะครับ สั่งได้เลยนะครับ ร้านป้าช่วยนะครับ ร้านป้าช่วยซอยสี่สิบนะครับ เราย่างทุกวันนะครับ เราใช้แผ่นนะครับแหนมเนืองห่อปลาหนึ่งตัว พร้อมแผ่นแหนมเนืองยี่สิบแผ่นนะครับ โทรสั่งได้เลยครับผม เดี๋ยวมาโทรเราจะแนบท้ายไว้ให้นะครับ ฝากไปด้วยครับ ผมลองกินแล้ว อร่อยมากครับ ขอบคุณครับผม